สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตอาการของ Francesco Bagnaia กันนะครับ เมื่อวานนี้ถ้าเกิดใครได้ดูก็จะรู้ว่าน่ากลัวเลยทีเดียวนะฮะ Francesco Bagnaia ล้มลงไปนะครับ แล้วก็โดนรถมอเตอร์ไซค์ทับขานะ เดี๋ยวเราไปดูอาการล่าสุดของ Bagnaia กันรวมถึงสนามหน้าที่มิซาโนประเทศอิตาลีนะครับ ดูซิว่า Bagnaia จะกลับมาแข่งในบ้านเกิดที่อิตาลีของเขาได้หรือไม่ การแข่งขัน MotoGP เมื่อวานนี้ที่คาตาลุญญาประเทศสเปนนะครับถือว่าน่ากลัวเลยทีเดียวนะฮะเริ่มสตาร์ทออกมานะผู้ที่นำนั่นก็คือ Francesco Bagnaia นะฮะว่าที่แชมป์ของปีนี้ออกมาได้แป๊บหนึ่งนะครับในระหว่างเข้าโค้งหนึ่งซึ่งก็เป็นโค้งขวานะฮะรถของอีเนียบัสเตนีจากดูคาตินะครับก็ได้เกิดการชนกันระหว่างเข้าโค้งนะชนกับรถของโจฮันซาโก้นะครับจากทีมปาแม็กดูคาตินะฮะนอกจากนี้ยังไปกระทบกับรถของฟาบิโอ ดิจิอันโตนิโอนะฮะจากทีมเกรซินี่รวมไปถึงอเล็กมาเกสแล้วก็มาโคเบเซกชีนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะฮะรวมรถที่เกิดอุบัติเหตุนะ มี 5 คันด้วยกัน ต่อจากนั้นสักแป๊บเดียวนะครับในโค้งที่ 2 รถของ Francesco Bagnaia นะด้วยเหตุที่ว่ายางมันยังไม่เกาะนะฮะทำให้ท้ายรถนั้นสะบัดตัวของ Bagnaia เองก็ได้ลอยขึ้นไปและตกลงมากับพื้นนะฮะในขณะที่นะครับทางด้านของแบรดบินเดอร์ขับมานะก็ได้ทับเข้าไปที่ขาของ Bagnaia นะฮะซึ่งเป็นภาพที่ผมว่าน่ากลัวนะตอนนั้น ซึ่งก็เข้าใจนะครับว่าเหตุการณ์นี้รถของแบรดบินเดอร์จากทีม KTM เนี่ยเขาก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะเพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่ฉุกละหุและก็กระชั้นชิด ส่วนอาการของ Bagnaia นะครับทางด้านของดร.แอนเจลชาร์ตเขาก็ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ของสเปนนะซึ่งก็บอกว่า Bagnaia นะตอนนี้สบายดีและก็ดูเหมือนว่าจะพ้นจากอาการบาดเจ็บสาหัส ซึ่งอาการของ Bagnaia เนี่ยก็ได้รับการสแกน CAT แล้วเมื่อดูอาการบาดเจ็บของ Bagnaia แล้วเนี่ย Bagnaia ก็มีอาการบาดเจ็บตรงบริเวณต้นขาแล้วก็กระดูกหน้าแข้งของเขา ส่วนทางด้านของหมอแองเจลชาร์ตนะครับเขาก็ได้ทำการเอ็กซเรย์ตรวจอาการบาดเจ็บและก็ตรวจพบอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆซึ่งทางหมอชาร์ตก็บอกว่าไม่รู้ว่าเป็นอาการบาดเจ็บในปัจจุบันหรือว่าเป็นอาการบาดเจ็บเก่าของ Bagnaia ที่มีอยู่แล้ว ทางด้านของหมอแองเจลชาร์ตก็ยังบอกว่าจำเป็นต้องทำการสแกน CAT อย่างเร่งด่วนซึ่งจะทำที่โรงพยาบาล General de Catalunya นะฮะซึ่งจะเป็นการสแกนในระดับกะโหลกศีรษะและทรวงอก หมอแองเจลชาร์ตยังบอกอีกว่าทุกอย่างนั้นดูดีเป็นปกติ ส่วนทางทีมดูคาตินะครับก็ยืนยันในเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะว่า Bagnaia เนี่ยมีรอยฟกช้ำอยู่หลายที่แต่ก็ไม่มีอาการกระดูกหักแล้วก็จะมุ่งหน้าไปที่อิตาลีนะพร้อมกับทีมงานในสนามหน้าที่ซานมาริโน ทางดูคาติก็ยังพูดถึงอาการของอีเนียบัสเตียเนนี่นะครับเพื่อนร่วมทีมของ Bagnaia นั่นเองนะฮะแล้วก็บัสเตียเนนี่คนนี้นะครับ ก็เป็นคนนะฮะที่ทำให้รถแข่งทั้ง 5 คันล้มที่โค้งแรกนั่นเองนะซึ่งอาการบาดเจ็บของอีเนียบัสเตียเนนี่นะฮะเขาก็บอกว่ามีอาการบาดเจ็บที่กระดูกอ่อนตรงกลางที่ข้อเท้าซ้ายหัก แล้วก็ตรงกระดูกข้อมือเหมือนกันนะ โดยทางบัสเตียเนนี่เองเนี่ยก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดนะฮะและตัวเขาเองก็จะหมดสิทธิ์ลงแข่งขันที่มิซานโนสนามหน้านั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะฮะที่อีเนียบัสเตียนีอดแข่งที่มิซานโนนะฮะซึ่งครั้งแรกเองเนี่ยเขาก็อดแข่งเนื่องมาจากอาการไหล่หักนั่นเอง มาดูแบรดบินเดอร์กันบ้างนะครับจากทีม KTM นะฮะผู้ที่ขับรถทับขาของ Francesco Bagnaia นั่นเองนะครับเขาก็บอกว่ามันเป็นฝันร้ายที่สุดแล้วของนักแข่งทุกคน ซึ่งการได้เห็นใครบางคนอยู่ตรงนั้นน่ะน่ากลัว แต่การเป็นคนชนนั้นช่างเลวร้ายยิ่งกว่า แบรดบินเดอร์เองก็ได้เข้าไปเยี่ยมอาการของ Bagnaia อยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้มันก็เป็นเหตุการณ์สุดวิสัยนะสำหรับแบรดบินเดอร์นะครับ ซึ่งมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆสำหรับการแข่งขัน MotoGP สนามหน้านะครับ จะแข่งกันที่มิซานโนประเทศอิตาลีนั่นเองนะ ซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของ Francesco Bagnaia เรามาลุ้นกันนะครับว่า Bagnaia เนี่ยจะกลับมา 100% หรือไม่จากการที่โดนรถมอเตอร์ไซค์ทับขานั่นเองนะครับ รวมไปถึงรถแข่งจากทีม Yamaha และ Honda นะฮะว่าที่มิซานโนเนี่ย Yamaha จะมีรถดีๆเด็ดๆมาให้ฟาบิโอ กัวตาราโรหรือเปล่า ต้องคอยดูกันนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ